วันนี้จะพาทุกคนไปกินร้านเด็ดที่ผูกเก็ดกันเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นสูตรเด็ดของร้านเขาคือเขาแบบเป็นต้มยาจีนที่แบบดูดีมากร้านนี้เขามีสูตรลับที่แบบทรงต่อสู่รุ่นสู่ลายมาแล้วกว่า40ปีจ้องๆแบบไม่จกตา สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะเราได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้เราก็มากักตัวอยู่ที่ภูกเก็ตนะคะก็วันนี้นะคะทุกคนในไหนก็มาภูกเก็ตแล้วเราก็คิดถึงอาหารไทยมากๆเราก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปตะลุยร้านเด็ดในภูกเก็ตกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ไปดูกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราขอกินกาแฟกันหน่อยละกันนะคะเพราะว่าตอนนี้แบบว่าเจ็ดแรกมากเมื่อคืนคือตื่นตี2ตอนนี้ก็คือแบบเบลอไม่ไหวก็เดี๋ยวเราจะกินกาแฟกันก่อนแต่ว่ากาแฟตัวน,นี้นะคะ mm hmm. เขาบอกว่าอร่อยเหมือนคาเฟ่เลย mm hmm. ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเข้าสู่ f o ร์เรสตา c พิกาพอ และนี่ก็คือ n e สกาแฟบาริสต้าสไตลมาพร้อมกับคาราเมลเอสเปรสโซอันนี้นะคะก็เป็นกาแฟคุณภาพพรีเมียมเลยนะที่เราจะแบบเห็นได้ตามคาเฟ่อะแต่ว่าเนี่ยเขามาใส่ไว้ในขวดนะคะทุกคนซึ่งรสชาติเนี่ยก็คือมันจะมีความแบบ หอมกล,ล,ลิ่นแบบคาราเมลแล้วมันก็แบบไม่ได้หวานจนเกินไปคือกำลังกลมกล่อมกำลัลลงโอเคเลยนะคะก็ <g ib li> เดี๋ยวเราจะกินกาแฟเจ้าตัวนี้นะคะเพื่อเป็นการปลุกตัวเองในยามเช้าละกันแล้วเหลือเราเนี่ยก็จะไปลุยตัวเวนกินร้านเด็ดในภูเก็ตกันนะคะไปะ s <S โอเคทุกคนก็ร้านแรกนะคะก็คือร้านซปเปอร์ติมซำนะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเลยละกันก็ร <Okay. S 2> ้านนี้เขาจะดังเพราะแบบว่า เมนูเขาจะเยอะมากแต่ว่ามันจะมีเมนูเด็ดอยู่เมนูหนึ่งที่เรามาแล้วจะไม่สั่งไม่ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอหยบิบถุงซัก่อนนะคะทุกคนคืออะไรเมนูเด็ดบากุเตะเราต้องไปสั่งข้างหน้าโอ้อไข่ตุ๋นแซลมอนแปลกดีเลเพิ่งเคยเห็นไข่ตุ๋นแซลมอนบะหมี่นอยากกินบะหมี่เออเกินกับบากุเตะ <c oughs> น่าจะอร่อยอ่ะคือตอนนี้คืออะไรก็ได้แล้วฉันหิวแต่ไปดูตรงนู้นต่ออันนี้คือแค่แบบสองตู้แรกนะเขายังมีแบบที่มันนึ่งแล้วพวกซาลาเปาพวกอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> เราได้ทําการสั่งบากุเตะไปแล้ววเดีี๋ยไปรอท่ คือจริงๆแล้วติ่มซ้ำที่ภูเก็ตอะ่ะมันมีร้านดังๆหลายร้านมากคือเราเลือกไม่ถูกแต่ว่าที่เราเลือกร้านนี้มาเพราะว่าร้านนี้มันมีบากุเต่ที่เป็นหม,ม้อไฟกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอร่อยแล้วมันเป็นบากุเต่ที่รสชาติเข้มข้นมากเขาว่ากันนะมีกินดูหน้าตาดูน่ากินไหมน่ากินมากแล้วเดี๋ยวรอบาคุเต่ม,มาลองชิมดูบากุเต่ดูโอ้โหเข้มขน้นมาแล้วเมนูแรกบาคุเต่เนะันะ่นเองแม น่ากินมากเลยอะคือเขาแบบเป็นต้มยาจีนที่แบบดูดีมาก <c oughs> หืมอร่อย <c oughs> มาก <c oughs> คือเขาต้มแบบห้อไฟใหม่แล้วก็ทําใหม่หมดเลยมันคือร้อนมากๆแล้วพอมันร้อนม,นมันแบบสดชื่นมันคล่องคอเก็นไหม <c oughs> ตอนเช้าๆกินกับกบ,บากุตเต้ร้อนๆอะ ว้าวหนยน่ากินมากน่ากินมากน่ากินมากเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นสูตรเด็ดของร้านเขาก็คือเป็นหวานกับเปรี้ยวเขาบอกว่าผสมกันได้เลยถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่อันนี้ไปเยอะๆหน่อยนี่ฮักเกาจิ้มกับน้ำจิ้มว้าวหืมสิเด็ดของเขาก็คือน้ำจิ้มเว้ยใช่หรอน้ำจิ้มคดีมากจิ้มเนี่ยต่อไปไข่ตุ๋นแซลมอนอันนี้แปลกมากไม่เคยเห็นร้านติ่มซำที่มีไข่ตุ๋นแซลมอนมาก่อน โอ้ดึงดเลยอ่ะ ไข่ตุ๋นแบบจินๆนอ่ะมันไม่ใช่ไข่สุ๋นแบบเจ้มๆอ่ะแต่มันมีความแบบต้มๆอะไรสักอย่างแต่หอมมากเลยอ่ะอ่ะก็จบไปแล้วกินแบบเรียบมากจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเราว่าติ่มซำที่เนี่ยมันก็แบบข้าวแบบคืออร่อยแต่มันก็มีอะไรที่มันอร่อยเหมือนกันอีกแต่เราว่าที่เด็ดของเขาก็คือน้ำจิ้มเ้ยแบบน้ำจิ้มเขาแบบทำดีมากทำแบบอร่อยมากแล้วก็บะกุเตะที่แบบว่าเราว่ามาแล้วต้องสั่งคือมันกินคู่กับติ่มซำอะไรเงี้ยมันแบบมันดีมากร้านนี้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะก็มัน เันนี้คือมันตกเข่งแล้วประมาณ3 0บาทก็คือทุกเข่งราคาเท่ากันหมดเลยบะคุเตอันนี้ก็จะราคา120บาทเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปร้านต่อไปเป็นร้านเยนตาโฟที่อร่อยแห่งหนึ่งในภูเก็ตชื่อว่าร้านเยนตาโฟสามพี่น้องมาร้านนี้คือร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านเยนตาโฟเด็ด มากๆร้านหนึ่งในภูเก็ตนะซึ่งร้านนี้เขามีสุดลับที่แบบทรงต่อสู่รุ่นสู่หลายมาแล้วกว่า40ปีสุดลับคืออะไรอ่ะตอดนน้ำเยันตตโฟตีเจียวไม่รู้ออกเสียงสูุหรือเปล่าตีเจียว,วขึ้นเขึ้นเถให้ตีเจียวสวัสดีค่ะเอาเยันตตโฟค่ะเส้นใหญ่ค่ะ เห็นเชฟรึไหมฮะอายุรวมกันนี่น่าจะน้อยกว่าปีเขาบอกว่าเขาทำมาตั้งแต่อายุหลักสิบกว่ก็คือทำมาเรื่อยๆรุ่นที่สองละหรือทำมาตั้งแต่เด็กๆก็ถึงเป็นคุณป้าก็ยังคงทำเินต์โฟอยู่ก็คือเชี่ยวชาญมากกับเซนต์โฟโตมากับมันนั่นสิโตมากับมันเลยแล้วก็ได้สุดทอดเคล็ดลับสุดเด็ดเนี่ยมาจากแบบรุ่นสูรุ่นแล้วเลยอันนี้ก็เป็นเซนต์โฟเส้นใหญ่นะคะ มันเป็นยันต์โฟแบบคลาสสิกมันไม่ได้มีความบูดหวาแบบว่ารสจัดแบบพุ่งชุหรืออะไรแต่มันคือแบบน้ำซุปแบบเขาเหมือนทำมานานแล้วอ่ะมีความคลาสสิกมากเลยแต่เขาบอกว่าทำตั้เช้านะบอกว่าจุดเด่นของเขามันคือแบบความคลาสสิกที่แบบยันต์โฟที่มันจืดๆจ่มันมีความกลมมของน้ำซุปอะแล้วลูกชิ้นเขาก็แบบดีมากก็ถ้าใครที่แบบอยากลองมาชิมแบบว่าก็เตี๋ยันต์โฟที่แบบ คลาสสิกคลาสสิกแบบว่าดั้งเดิมดั้งเดิมเราว่าร้านนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีคือส่วนตัวเรากับพี่กอล์มันชอบก๋วยเตี๋ยวแนวๆแบบคุณยายทําอยู่แล้ว <laughs> อะไรเงี้ยชอบแบบก๋วยเตี๋ยวแบบน้ําใสผู้สับธรรมดาอะไรเงี้ย <laughs> ต่อไปกินอะไรต่อของทาวมาแล้วเดี๋ยวเราจะตัดด้วยของหวานกันบ้าง <laughs> กับร้านภูเก็ตทีคคอฟฟี่บาร์ไ <laughs> ปนี่ร้านนี้เลยตรงหัวมุมร้านเล็กๆสีนดำเงินสวัสดีค่ะ นี่เลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้ใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋าอร่อยขนาดไหนคะอร่อยถึนสุดอร่อเป็นสุดที่มากมากเลยค่ะเราจะเอาเป็นเบอร์นบัตเตอร์โทสแล้วก็ไอติมเป็นข้าวไก่โดค่ะก็บอกว่าร้านนี้เขาแบบว่าปิ้งขนมปังใหม่ๆทุกชิ้นเลยไงแล้วเวลาเสิร์ฟเขาจะมาว่าเป็นขนมปังร้อนพร้อมกับไอติมเย็น นี่มาแล้วอันนี้ก็คือ Burn ote, Dream, เบิร์นบัตเตอร์โทสไอติมฮอกไกโดมิลนะเป็นเหมือนแบบซิกเนเจอร์ของเขานี่ขนมปังมันจะมีความแบบกรอบมากคืออันเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ฮันนี่โทสแต่มันคือเบิร์นบัตเตอร์โทสซึ่งฮันนี่โทสมันจะเป็นอบใช่ไหมแต่อันนี้มันก็จะเอาไปทอดแทนแล้วก็ใส่เนยใส่น้ำตาลเกลืออะไรเงี้ยให้แบบขนมปังมันจะมีความกรอบข้างนอกมากๆข้างในมันก็จะนุ่มเลย เป็นไงอาเลยเหมือนเดิมอันนี้ก็คือ,อปเป็นเมนูแบบว่าสเปเชียลของเขาเขาบอกว่าส้มคนนี้คือลูกหนึ่งเลยนะชอบนี้สุดจริงเหรอทอาลูส้มหรอ สดชื่นมากปกติอ่ะไอพวกโดโคดมันจะใส่สตรอเบอรี่ใส่เบอร์อรี่รรรหรือว่าใส่แบบว่ากล้วยใช่ไหมเอยเฉพาะใส่ส้มมันนี้มันได้ความสดชื่นได้ความเฟรชมากเลยอ่ะเขาบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเพิ่งทำโพดได้ประมาณปี2ปีเองช่วงโควิดเพรขขาะว่าก่อนหน้านี้ทำ<อ>เป็นบาร์มาก่อน8 9ปีแล้วอะ่ะ<อ>แต่ว่าร้านคาว่าดังเพราะว่าโพ้ด้วก็ทำมือด้วยโคดอร่อยโค้อร่อยมากอันนี้อร่อยมากทุกคนถ้าทุกคนมาในช่วงนี้ต้องมากินไอ้นี้นะสเปเชียลส้มสันคิดนี่แล้วก็ใส่กับส้ม ให้สิบเลยก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะมาตามเราก็มาตามได้นะคะร้านทูเก็ตทีคคอฟฟี่เอ็นบาร์นะเขาอยู่ตรงแบบวงเวียนน้ำผูเลยอ่ะแบบเป็นร้านหัวมุมอะไรเงี้ยร้านเล็กๆแต่ว่าอร่อยมากเดี๋ยวเราจะจัดการให้เรียบแล้วเราก็จะไปกินอีกร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยจะเป็นร้านถอยทอดที่เปิดตอนเย็นแต่ใน5-3ามนเราจะว่าไปตอน4โมงเย็นกัน5-3่อ let's go ปิดยังวะ กินข้าวแล้วหิวแล้วร้านปิดปิดแล้วก็เปิดหนึ่งตุลานะคะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะพาทุกคนไปกินร้านส้มตำร้านหนึ่งที่ครา้ที่แล้วเราเคยมาแล้วมีน้องๆพาไปกินแล้วเรารู้สึกว่ามันอร่อยเราให้เลยว่าติดท็อปสำหรับเราเรื่องส้มตำแล้วร้านนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินส้มตำที่ภูเก็ตกันต่อนี่เลยเป็นร้านแบบนี้พูดเลยว่า ออคือเป็นร้านที่แปลกมากทุกคนคือเขาไม่มีชื่อร้านว่างั้นเถอะแต่ว่าเขาไม่รับแบงค์พันคนแถบนี้ก็เลยพูดว่าเป็นร้านซมเตาไม่รับแบงค์พัน,นก็เลยกลายเป,าเป็นชื่อร้านเขาไปเลยเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าไม่มีตังทอนนะคะจำจำไปจำไปจำได้ว่าคอมอ,อย่างอร่อยมากจำไคอมออย่าง้อป<อ>ตังปูปลาอเ,เอาแบบพลาสติกเลย ต้มซับกระดูกหมูอ่อนมียำหมี่แข็งปลาค่ะพูดด้ยลองไหมลองลองไปเดีย๋ยวรออาหารนี่เห็นไหมคือที่เราชอบคุณตามที่เนี่ยคือ,อแบบเขา,าแบบซอยมะละกอแบบว่าอันใหญ่อ่ะพอาแล้วนะ,อ,ะอ,อ,อร่อยเหมือนเดิมให้ดูหมูย่างอันนี้นีและหมูย่างนะอร่อยไม่พอกินกันด้วย <laughs> ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มจ้วงไปน้ำจิ้มอร่อยมากนะที่เนี่ย ออ,อืแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของเขาไก่ปิ้งดูเขาแบบลาดดิพาไก่มาแบบคัมเวอร์แล้วก็กินกับน้ำจิ้มอย่างงี้คือแบบดีมาก กินแล้วแบบว่าต้องการจะสดน้ำซุปร้อนๆนี่เลยให้ดูแต้มซุปต้มแซบดูพีิกเขาคือเขาให้แบบเครื่องมาแบบจ้จงๆแบบไม่จกตาจ้งจง,จงไม่จกตาอะไรวะมงจง,จงไม่จกตาภาษาวัยรุ่นเหรอตัดต่างเอง พุณเหลือว่ามันต้องจับที่รสชาติหายากมากๆสาหรับเรานะมันมีความแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ่ัๆต่อกันที่ยำไข่แข็งนะคะอันนี้ไม่เคยกินครั้งที่แล้วนะพี่ก๊อบสั่งมาอย่างงี้อ่ะมีกับข้าวเหนียวด้วยอ่ะอืมอืมน้ำยำอร่อยมากลองสรุปดิเมนูไหนเมนูเด็ดสักสองอย่างที่สุดเฮ้ยเรื่องไม่ถูกเลยอะ ต้มแซบอร่อยต้ตมตำอร่อยแต่อ,อันนี้เนี่ยสุดแล้วหมดแล้วแล้วก็มีมีข้าวหมูย่างแล้วก็ยำเดือนสองอย่างโว้ยอร่อยหมดเลยอ่ะก็ถ้าใครมากรุงเกียตนะแล้วอยากจะตม้มตำนะร้านนี้แนะนำเลยนี่ให้ดูว่าแซบขนาดไหนปากเบินเลยอะ <L> ่ะเผ็ดมาปะ่ะไปร้านต่อไปกันเผ็ดม้าไหว เออมาต่อที่ของหวานซึ่งร้านนี้พี่ก๊อฟหามาเล่าซิคืออะไรมันคือร้านสุดชาิไอติมตั้งแต่ตั้งแต่ปี9 8เจนี่ประมาณตสี่ปีมาแล้วแม่นอะไรขนาดนั้นนะกนร้านอันนี้พี่ก๊อฟหามานะซึ่งอ,ไรไอร่อยหรือไม่เราต้องให้พีก่ก๊อฟโยนเหรอโยนพี่ก๊อฟเลย<า>แต่ว่าน่าจะอร่อยเพราะว่าคนเยอะมามามาสั่งแล้วเนาะมาข<า>้าไปกินอะไรอย่างงี้จัง มาชิมเออเรามาจาังหวะที่โต๊ะว,ว่างพอดีเป๊ะเลยตัวท้ายอร่อยมากมาใหม่มากเลยอร่อยมากทุกคนดูมันคือไอติมแบบทำเองอ๋ออร่อยมากเลยเอะเวลานกระทั้งทำร้าเจ <c oughs> ้ามาแม่โถามเลย <c oughs> นี่นางานเคนะ่ะเขาเป็นไอติมทรงเครื่องเจ้าแรกและเจ้าเดียวในสุขีแมนะ่งงเออเนี่ยมมมข้อมยไปเปลี่ยนอยู่นูน พี่คะขอไอติมทอดค่ะไอติมทอดจะมีสองรสค่ะมีซอสเพตต์กับนีร่านิราเนาะวนิราว้าวน่ากินไม่ไหวไม่เคยกินไอติมทอดเลยไม่เคยกินเลยอ่ะเฮยม่เคยอ่ะคือติมเผาห่อแป้งนะแล้วก็ไปทอดยี่ฟอยอร่อยยย กูเลยว่าทูต์กาอันเนี้ยเป็นลองไปเลยเออแล้วคนไม่เคยกินอันนี้ยอร่อยมากอร่อยมากๆไอายเขาขนมปังเขาแบบร้อนๆใช่ไหมแล้วก็กินติมเสลือบข้างในอ่ะเหมือนโทูอ่ะไอติมืกโทูเวอร์ชั่นแบบหอไอติมอ่ะอร่อยอันนี้คือเดอะเบสอันนี้คืออร่อยมากอร่อยไม่ไหวถ้าใครมาภูเก็ตให้มาลอเลยเดี๋ยวเราปะกินที่หมดแล้วก็ไปร้านต่อไปมันจะมีร้านหนึ่งที่ใครมาภูเก็ตแล้วไม่ได้ไปกินเน่ะก็ถือว่ามาอยู่ เออป่ะไปกินกินต่อดี๋ยปะเจอกันทีสามเฮ้ยติดไปอันเควรถึงทีสามเปิดถึงทีสามแล้วเป็นทีสามก็ปิดแล้วสิเจอกันทีสองอืกินเยอะมากเลยวันเนี้ยแต่ไม่เป็นไรทุกคนถึงว่าเราจะแบบอยู่ทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเพราะเราได้กินกาแฟมาแล้วกาแฟเนสกาแฟบาริสต้าสไตล์นั่นแหละค่ะป่ะเดี๋ยวไปเจอกันอีกที่น้องทีสองอะไรนี่ ทำไมนี่มันปิดนี่ทำไมมันเงียบงี้นี่เงียบเหงามาโกเบนทุกคนแล้วคือร้านข้าวต้มโกเบนเนี่ยคือเป็นร้านที่เราเสิร์ชร้านเด็ดในภูเก็ตอะแล้วเชื่อไหมเกือบทุกลิสต์ของเว็บบะต้องแนะนำข้าวต้มโกเบนก็คือปิดปะกับวันนี้ได้เท่านี้แหละทุกคนอิ่มหนำตอนเช้าติ่มซำอินเตอร์โฟโพสตส้มตำไข่ลาวานี่ถ้ามีโกเบนนี่ก็คือจะเป็นร้านที่6แล้วนะ ไปนอนเถอะถ้าขนาดนี้แล้ว <laughs> โอเคทุกคนก็ลากันไปเท่านี้แหละคะ่ะไปเอาสองอันนี้ละกัน่ะโอ้เอ๋ A L. ใครคิดว่าเราจะจบง่ายๆ่ยตังว่าโ <laughs> อ้เอ๋วไเถอะเลยนะบอกว่าโอ้เอ๋ L. ใส่ทุกอย่าง โอเอ๋วเนี่ยมันคือขนมแบบขึ้นชื่อของภูเก็ตนะไม่แก้ว่าจะปิดคดลิปและแต่ว่าผ่านก็เลยวะกินซะหน่อยจริงๆมันก็คือน้ำแข็งใสเลยเนาะเหมือนกเหมือนหวานเย็นทั่วไปเลยปะอ๋ออ๋อนี่คือโอเอ๋วนี่คือโอเอ๋วก็คือนี่คือจุดต่างของน้ำแข็งใสกับโอเอ๋วมันจะมีวุ้นโอเอ๋วเนี่ยแหละที่มันทำมาจากกล้วยนะไม่ใช่วุ้นเออเขาบอกไม่ใช่วุ้นเออเรามาชิมกันอันนี้คือของขึ้นชื่อของภูเก็ตเลยนะเ,<อ>เป็นอาหารพื้นเมือง คล้ายๆวุ้นแต่ว่ามันนุ่มกว่าจบจริงๆแล้วปาไป6ล้านก็ถ้าใครที่แบบว่ามีร้านอันไหนที่แบบได้ไปตามนี่ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดสปอนเซอร์ใจดีอย่างคุณเนสกาแฟบอริสตาสไตล์นะคะก็มีทั้ง2สูตรเลยนะคะมีทั้งสูตรคาราเมลเอสเปรสโซ่แล้วก็สูตรอเมริกาโน่นะคะก็ใครเป็นใส่กาแฟดำก็ไปลองได้นะคะราคาแค่29่บาทเท่านั้นนะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะช่องทางการสั่งซื้อเราจะ ขึ้นให้ตรงนี้เลยก็ประมาณนี้ละค่ะไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าภูเก็ตยังอยู่อีกยาวๆไปไป